ขอบคุณค่ะ เสบียงเช้านี้จ้ะ Yeah. ถึงแล้วจ้า แล้วเรากำลังจะไปที่จุดนัดพบ มารอดูว่า จะเป็นอย่างไรวันนี้
Zooming through
สวัสดีค่ะนี่พี่ปิงนะคะ ตอนแรกวันนี้พี่ปิงจะต้องเป็นคนมาเดินแบบใช่ไหม แต่คือวันนี้พี่ปิงบอกว่าเขาเพิ่งไปทำที่เกาหลีมา ไปขูดฟิลเลอร์มาที่คางแล้วเสร็จแล้วว่ามันยังบวมอยู่ตอนที่เอาเฟือกออกอะไรไปดำมีการตัดสินใจชั่วข้ามคืนกลายเป็นพี่หมิวแทน จากคนดูเป็นคนเดิน อันนี้ก็คือน้องแบมค่ะขึ้น IG บีแบมมิม มีมูจุดพีของเรา
And ends, but it's in. I'm gonna take what I'm handed. Bam. They
ตอนนี้กันค่ะกำลังรอดูสาวๆ blocking กันอยู่ วันนี้ดีใจมากที่ มีนางแบบสวยๆ ทั้ง 4 คนมาเดินให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ติดตาม TikTok ของ Sister Fabric ได้เลยทุกคนคอลเลกชันนี้คือตั้งใจทำมาเพื่อ fashion โชว์สุด
My game. At the end of the day, it's just me and my game. Simple syllabic sonics written about the subject. Supersonic speed, the way people get on it. Sick of infinitesimal problems slipping through cracks in my conscience. If this beat was a prison, then I'm a convict.
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงช่างแต่งหน้ามานะคะ เราก็ไปนั่งอ่อมรอก่อน
Iconic. My mind is set within the timeline with trying as F whoever said you need hits to be iconic.
ถูก โปะเข้าไป เขาจะได้ให้รองพื้น จมูกสีโอ้ ว้าว ขึ้น IG เลยปัง และนี่ดาราใหญ่
ถูก
คือเขาทำคอนเทนต์ด้วยนี่เห็นปะวิธี KL จริงเขาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เห็นปะ
ถูกเนี่ยเราต้อง ถ่ายลงบนนี่รอจ้างได้นะคะ
เพราะว่าหน้าเป๊ะมาก
มาโขกตั้งแต่กี่โมงดูสิคะ8 โมงต้องพอ
ถูกคนสวยกินอะไรคะ โอเคคนสวยกินอะไรคะ
ปลาร้าหมูผัดค่ะ
ว้าย มีเมนูนี้ด้วยเหรอ
ไม่เน้น create ให้เป็นไวรัล
อ๋อ อันนี้กินอะไรคะ
อันนี้กินแบบหูฉลามน้ำแดง เห็นไหมเห็นหูฉลามไหม
เห็นแต่หูหนูอะค่ะลูก ขอส่องกระเป๋าเครื่องสำอางของคนดังได้ปะ
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยมันส่วนใหญ่เนี่ยที่เปิดมาเนี่ยสีใช่ไหมเป็น Master Art คอลีนค่ะ ไม่ใช่คอลีนอ้าวอยู่แล้วคุณแม่
สองหัวเหล่าด้วย
yes เปิดมาไม่ได้ใช้แป้งนะคะพู่กัน
ถูก คือจริงๆที่เข้าห้องน้ำอะคือไปเอาถ้วยผสมน้ำเพราะว่าต้องล้างพู่กัน
ใช่เพราะมันต้องมีโคนมีผสมสี มีแบบ layer ของสี
ฉีกบ้างวันนี้กูดินญี่ปุ่น
อุ้ย ดินญี่ปุ่นเลยเหรอเน้นปั้นใหม่
ดินญี่ปุ่นละ ถูกแล้วรอแห้ง รอแข็งเลย อันนี้งานหอศิลป์ขอดูได้ไหมคะ What in this bag อะ ตอนนี้เรียวมาก
มาดูว่าเปิดมาแล้วเรียวจริง
เรียวจริงเลยเหรออ่ะ ไหนอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะวันนี้มีอุบัติเหตุ ล้มค่ะ
<laughs> ต้องมีหน่วยงานไหนเข้าช่วยตรงนี้
ช่วยทั้งหมด
อันนี้ก็อยู่บนหน้าเราทั้งหมดเลยเหรอ
มึงนี่มีสองฝั่ง
เลิศอ่ะ
คือทีนี้เขาจะถามเลยว่าสกินแคร์กับโฟมล้างหน้า
เลยเหรอ
ว่าคือใช้อะไรช่วยทำไมถึงยังสิวไม่ขึ้น
อยากส่งอันนี้ให้เลยอ่ะ ที่ cleansing แล้วก็ clean กระเป๋าไปเลย
ถูกอ๋ออันนี้ที่แบบที่เขาแบบใช้นี่ปะเออพี่จูนใช่ไหมอันใหญ่ๆคิดว่าลูกค้าเข้าดีไหม
จูน
ดีมากเลยอันนี้คือหนูใช้ทุกวันดีจะหมดแล้ว
เออนี่ดีจริงเนาะ
คือใช้แต่งหน้าติดเกีย
ให้เลือกมาหนึ่งชิ้นว่าแบบเป็น must have item
วายคือหนูขอเรื่องนี้
กันไกลปะ
กันไกล
โอเคถูกโอเคนี่คือของน้องข้าวนะคะแล้วของน้องบูมอะคะ
ให้ผม
ไม่จริงๆเคล็ดลับความงามคือน้องบูมบอกว่าแค่หวีผมขึ้นเวทีได้เลยวันนี้
ถูก แล้วก็ lip
จริงอะอันเนี้ยผมใครบูม
หนูไอ้นี่วันนั้นหนูเอาไว้ให้ไปหวีเพื่อนหนูที่ชื่ออีแดงอะ
พูดก่อน อีแดง
หนูไปหวีใช่
ข้อสองตามด้วย
แต่ว่าเคลียร์ผมนิดนึงเนาะ
เออผมก็ต้องมีบ้างเขาจะรู้ว่าเรามีผม
มีผมทุกอันนี้ทุกไปเทมหนึ่งอย่างได้ไหมว่าแบบ
คือต้องบอกว่าสิ่งที่จะทำให้หน้าเราเนียนได้ จะขายตลอดไป
คือ
คือวันไหนล้มๆเนี่ยแล้วหน้าเป็นคราบเนี่ยตัวนี้จบในส่วนที่มันแบบว่าเป็นส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นร่องตรงนี้ปุ๊บ
ไม่ต้อง ส่วนเกินหมายถึงกูหรือเปล่าตรงเนี้ยวาย
setting spray ที่อยู่มากๆ 24 ชั่ว
แสดงว่า ถ้าล้มแล้วหน้าถูพื้นไม่หลุด
หลุดค่ะแล้วก็เจ็บ คารอยของพี่ฟุก
<laughs> วาย วาย
กดทันนะคะ
กดทันหนอ
กดทันนะคะ
เฮ้ยบอกพี่ฟุกด่วน
เดี๋ยวทาให้ดู
ไม่ได้เลย
ปึ้ง
เฮ้ย
เป็นไง
ค่ะวันนี้นะคะ
ยึดช่องนะคะวันนี้แบบนี้และอันนี้ที่ลิงกับเพื่อนสาวก็คือโรแมนค่ะ
แล้วก็จะยึดช่องเลยนะคะ นี่นะคะ
ไฮไลท์ที่คนถามครับหมอตาทาเชฟเพ
โอ้ขอดูฐาน
อันนี้เท่านั้น
สีไหนคะ
สีนี้เลย
อันนั้นคือนี่คืออะไรเฉลยมาเหอะพี่
ลม อันนี้ล้มแล้วมือไปแทงค่ะปึ้งดูห้ามบอกใครเลยนะเราใช้ปากกาซี่นี้เลยปึ้ง
ไหนอะไอ้ไหน
หมดนี่ติดทีเดียว
เออ
จึ้งไหมขออนุญาตพี่จริงนะจะตั้งชื่อช่องเป็นข้าวบูม
ถูกอ่ะสองสาม
และเราอยู่กับช่วงข้าวบูม
Sky like it's a bird, it's a plane, oh my God, it's a being up this high. It was always the at the end of the day, it's just me and my gang.
อ่ะ พี่ปิงช่วงเวลาชีวิตเนาะตอนนี้พี่ปิงเป็นคนคุมงานนะคะน้องแบมแต่งหน้าอยู่มิมก็แต่งหน้าอยู่วันนี้ทำผมต้องมาเดินดูหน้างานนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอ่ะเป็นคิวแบบ ทำหน้าทำผมอยู่เนาะ ดกขึ้น
เดี๋ยวเข้าไปหน้าหน่อยครับเดี๋ยวเข้าไปหน้าหน่อยครับ
เฮ้ยเป็น FC ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเขาตัวเป็นๆเลยอะค่ะ จืดสนิท จริงกินเป็นเซลฟ์นะคะน้ำปั่นเป็นราสเบอร์รี่ปั่น110 กว่าแคลเดี๋ยวเรากำลังจะเอา น้ำไปให้พี่ช่างผมนะคะ คือมาแล้วพี่ตูนอันนี้คือตาลบีบมาก อ้าว ฝากผลงานนะคะติด IG ไว้เลยโอ้โห ช่างหน้าที่เสี่ยวที่สุดโอ้โห
Yeah. At the end of the day, it's just me and my gang, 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 yeah. Gang, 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 gang. It's just me and my gang, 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 gang. It's just me and my.
อันนี้คือใครและนี่คือใคร
At the end of the day, it's just me and my gang. It's just so cold. So we keep it close within the circle. Yeah. Ain't about what you know, it's about who you know. So we keep it close within the circle. This world.
เป็นการเดินแบบครั้งแรก ไม่ตื่นเต้น <laughs> มันเริ่มตื่นเต้นแล้วนะ
Boost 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 energy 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 ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อม เออ เออ Last check up ว้าย
Been around the world, I've seen a lot of hot stuff, but nothing beats the journey, not even the money.
เพื่อนเดินเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนยังไม่ได้เดินค่ะ เฮ้ย
ครับก็ไหนๆก็มาออกช่องเพื่อนแล้วนะครับ ก็ขอฝากซีรีส์นะครับเขมจิราต้องรอดนะครับ ตอนนี้ตอนที่บอกเนี่ย pilot น่าจะออกแล้วก็สามารถไปดูได้ที่ไหนครับ
ครับ ดูได้ทาง Mandee Channel ครับ
ใช่ เดี๋ยวฝากเพื่อนนะครับ ขึ้น Mandee Channel ให้ตรงนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นลิงก์
แต่คลิปนี้น่าจะลงนู่นแหละเดือนหน้า
ปีหน้า
อ๋อปีหน้าแหละ
ปีหน้าเลยเหรอ
ปีหน้า
ยังก็ดองคลิปเกิน
อย่างนั้นซีรีส์น่าจะ on แล้วงั้นฝากติดตามตอนแรกด้วย
งั้น
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์น่าจะ on จบแล้ว ฝากติดตาม EP 1 ด้วย
ฝากดูย้อนหลังตอนแรกด้วย
ฝากติดตามซีรีส์เขมจิราต้องรอดนะครับ
เหนื่อย
ฉายในแพลตฟอร์ม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามารถดู
ตอนแรกนะครับ ฉายในวันไหนครับ
ตึ๊ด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 ครับ
อ่า
ดูย้อนหลัง
นี่ว่า on จบแล้วดูย้อนหลัง ทุกคนดูนะคะ นี่หน้าเก่านะ หน้าเก่า
คนเนี้ยหน้าเขาเหมือนเดิมแต่คนเนี้ย
ไม่เราหน้าใหม่ทุกไตรมาสพี่เก่งจะกลัวอะไร
ถูกเราจะหน้าใหม่แต่ว่าเราก็คนเก่านะครับ
โอเค อุตส่าห์แก้ให้แล้วก็โอเคได้
ไหนว่าครูโชว์ไหว้หนึ่งที
อ่า
ไหว้
Bless my mind, I fell in love with all the heart I put World's a part of my journey.
Hi babe.
อ๋อ นี่คือคนที่ตื่นเต้นมากเมื่อกี้
ใช่ เป็น the first time ever แล้วหน้าน้องแบบเออ
เมื่อกี้สวยมากค่ะ แบบว่าบอกว่าไม่มั่นใจ แต่ว่าเดินปุ๊บยังไงเอ่ย
สวยความสวย
ไม่แล้วเห็นมีท่านะ
ต้องให้ attitude ส่งไปอะค่ะ พอแบบพอมันเริ่มเดินแบบ imagination ก็มา
อ๋อ
ความ popular ความ hot ความ sexy ความ fabulous มันก็มารวมอยู่ในตัวคนเดียวอะค่ะ
ใช่แต่ว่ามันสวิชได้เลยนะ เพราะว่าพอพี่เจอเข้าปุ๊บ
เอ้ย
ถอดร่างเลยหนูมีอะไรจะบอก
อะไรคะ
ใช้ Flow Day
Really?
Yes.
How was it?
So good ที่เป็นถ้วยใช่
ค่ะ Oh my god ขอบคุณมากโอ้ thank you
jingjing หนูเป็น FC หนูแบบดูพี่ใน TikTok ปุ๊บกดเลยป้ายยาคนต่อตึม
ขอบคุณมากโอ้โห ใจชื้นมากเลยเธอ ฉันดีใจกว่าฉันเดินแบบเมื่อกี้อีกอะ
jingjing โอเคไม่ต้องเดินแบบเนาะทำนี้ดีใจกว่า
ใช่ แค่นี้เลยโอเดนะคะ เป็นถ้วยอนามัยที่พับใส่เข้าไปในกีของเธอนะ แล้วไม่คือคนอะชอบคิดว่าเดินไปแล้วจะรู้สึกเดินไปแล้วเจ็บ
ใช่
แต่แบบมันสบายมาก แล้วก็แบบว่าอยู่ได้นาน เอาจริง ๆ มันประหยัดแล้วก็ใช้แบบใช้ใหม่ได้ล้างใช้ใหม่ล้างใช้ใหม่
อันนี้เรื่องจริงคำถามคือ
พอใส่ครั้งแรกแล้วมันรู้สึกอะเออมันยังใหม่เนาะ
ใช่มันรู้สึกจริงๆ
ทำอะไรโดนบันดาลใจให้ใส่เข้าไปอีกรอบอะ
คือตอนแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปปุ๊บใช่ป่ะมันต้องแบบมันต้องดันเข้าไปจังหวะแรกอ่ะมันจะเป็นจังหวะดันเข้าไปแบบเฮ้ยมันยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยขยับตัวดูมันยังแบบยังไม่ใช่ก็เลยเอาออกมาอีกรอบนึงแล้วก็ทำใหม่แต่ว่าตอนที่ออกมารอบนึงอ่ะคือมันก็จะมีความแบบเหมือนสุญญากาศเล็กๆอ่ะมันก็จะแบบกดคือฟังไงฟังแล้วนำไปใช้บีบก่อนแล้วดึงออกมา
ใช่เพราะถ้าเกิดดึงอย่างเดียวมันจะมีสุญญากาศอยู่
มันเจ็บคุณแม่มันเจ็บหนูก็ไปดูในคู่มืออีกรอบนึงว่าแบบเอาหยิบกระดาษมาแล้วก็มานั่งห่อดูว่าเอามุมไหนให้มันแบบเล็กที่สุดแล้วจะบอกวันนั้นอ่ะเป็นวันที่หนูใส่ผ้าอนามัยรองด้วยอีกครั้งนึงคือจะได้รู้ว่าแบบ
ใช่เผื่อซึมเผื่ออะไรครั้งแรกอะเนาะ
ก็คือโล่งไม่มีอะไร happy
เป็นนะคนขายคือเธอหรือฉัน ฉันควรจะมานั่งฟังแม่ค้าพูดจริงเหรอคะใช้หลายปีแปลว่ามันประหยัดกว่าด้วย
ถูก
sustainable แบบสมัยนี้ผู้หญิงสวยๆแบบว่ารักโลกกันกว่า
ใช่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ได้หมด
ฉันประทับใจเธอก่อนอะตอนนี้คือพูดแล้วแบบภูมิใจแทนอะเหมือนกับว่าอุ้ยเธอขายอะไรฉันขอซื้อแต่คืออ๋อลืมไปเขาพูดถึงแบรนด์กู
ถูก
หนุ่มๆมาจากเนี้ย
งง งง
อย่าลืมใช้ Flow Day นะคะ
อาการมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
ให้ขนตามาอธิบายนะลูก
ว้ายขนตาบอกว่า
ไม่ไหวแล้วอย่าลังกูเลย หัวตาหลุดแล้ว
เออนี่แหละ นี่แหละ เมื่อกี้ก็เดินสับมากเลยอะเอาดีๆ เอาดีๆ ดูในมอนิเตอร์อยู่ แต่เรื่องเรารองเท้าเป็นยังไง อันนี้มันประมาณนี้เองนี่10 นิ้วเนาะ
10 เมตร
อ๋อ เมตรอ๋อขอโทษที่หนูเปลี่ยน หนูพูดหน่วยผิด
ใช่หน่วยเป็นเมตร
แต่พี่เมื่อกี้เดินแบบละเอียดมากเลยนะ
ละเอียดเดิน
ถูก เดินละเอียดมาก เก็บทุกแบบ
เก็บทุกบีบ
ถูก เก็บทุกจังหวะ ถูก
อันนี้คณะกรรมการมากันนะ
ถูก เพราะฉะนั้นน้องเอาไปเลยค่ะ 10 10 10 3ผ่านแล้วไปต่อรอบต่อไปเลยค่ะ ถูก
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของเรามันก็เป็นเรื่องของเราเรื่องของเธอมันก็เป็นเรื่องของเธอเรื่องของเธอมันไม่ใช่ Never knew that I you tell me that you do. I don't but I'm not that go. I'm
กองทัพของมิมก็คือต้องเดินด้วยท้องแบบหมู คือได้ยินนะ อะไรนะ วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าอะไรนะ
ก็ไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวแล้วรองเท้าชะนีมันไม่เหมาะกับกระเทย
ถูกแล้ว10 เมตรของเราอะ
10 เมตรตกตึกแล้ว ตกตึกตอนเนี้ย
โอเค แต่ว่าเมื่อกี้ก็จึ้งไงพอละ
เรียบร้อย พอแล้ว
And I fell in love with all the heart I beat my world is a part of my journey.
ไม่เราคนนี้จะไม่อยู่ใน vlog เราได้ยังไง
จริงๆสวยมาก
Movie, I'm the one who decides it. Those nights when I have no lights in the crib, young king still visualize it. Every day I choose who I want to be.
และเราก็หากันจนเจอถูกต้องไม่อยากเจอมานานแล้วพี่โอสวยมากทุกคน
จึง
รู้ป่าววันนี้หนูใช้อะไร
ใช้อะไร
วอชิ
แต่เสื้อกล้ามพี่ชอบมากเลยนะ
จริงเหรอ
หลากหลายสีสันมาก
เอาอีกปะ
เอาอีก
เอาอีก เอาให้มันแบบมีทุกคอลเลกชัน วันนี้อยากใส่ก็หยิบ เอางี้ 30 วันไม่ซ้ำ
ถูกเลือกตามสีมงคลว่ามีทุกสีไม่
มึงพี่โยชิน่าเล็กกว่ามึงอีก
อ้าวจบคือแบบต้องยกอีกเพราะว่าพี่เพิ่งไปทำมาพี่เพิ่งทำมา
ทำอะไรมา
Ultraformer 600ช็อต
งั้น1,200
เดี๋ยวทำได้พี่พันธา
เธอเลิศ
ฉันก็เลิศคือเลิศทำหน้าไม่มีใครยอมกันเลยนะคะทางออร่าแบบหนูไม่ต้องมาแล้วลูกมาบ่อยแล้วช่วงนี้
สวยอ่ะแก
ดีใจที่ได้เจอนะคะ
กลับบ้านแล้วค่ะ เอาข้าวกลับมาด้วยนะคะวันนี้ โอเคทุกคนจบไปแล้วงาน TikTok วันนี้นะคะ ตอนนี้พี่ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว <sighs> โอเค ขอมา recap นิดนึงนะคะ ก่อนจะปิดคลิปว่า this is my first time นะคะ ที่จริงแบบว่ามาเดินแบบอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆ เพราะว่าณตอนนั้นเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วย ถ้าแบบ มันยังไม่ perfect มันยังไม่ดีก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจริงๆ แล้วก็ดีใจกว่าคือได้เจอพี่ๆ creator ทุกคนหรือว่าได้เจอพี่ๆ influencer นายแบบนางแบบทุกท่านเลยนะคะ ที่จริงได้เจอวันนี้ทั้งหมดเลยนะ มากหน้าหลายตาจริงๆ แล้วก็ดีใจมากที่ทุกคน friendly มาก nice พร้อมที่จะเข้ามาคุยด้วย ถ้าวันนี้จริงก้าวก่ายรุกล้ำใครไป หรือว่าทำอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ทุกคนไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนจริงฝากคลิปต่อๆไป แล้วก็ vlog หรือว่าคอนเทนต์ต่อๆไปของจริงด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็รอติดตามชีวิตของจริง ต่อไปนะจ๊ะ Good night.